สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับคุยกันชิวๆวันนี้การซ้อมรอบแรกเสร็จสิ้นกันไปนะฮะที่มานาริกาอินโดนีเซียแหมลุ้นกันนะฮะแต่แดดเปรี้ยงๆกันเหลือเกินในช่วงสายๆเนี่ยเวลาก็เลยกดออกมาแต่ยังไม่ได้ว่าเป็นสถิติใหม่นะครับยังคงห่างไกลจากสถิติเดิมอยู่ในระดับหนึ่งแต่ในรอบบ่ายจะกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือบ่าย 2นะครับตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วล่ะตอนนี้11 โมงนะครับ11 โมงครึ่งนะครับก็เหลือเวลาอยู่ประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับ 2-3 ชั่วโมงพยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนเนี่ยจะมาตั้งแต่ช่วงใกล้ๆเที่ยงนะครับอีกสักครู่นี่แหละก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า เห <laughs> มือนบ้านผมนี่แหละบ้านผมตอนนี้เมฆดำมาจ่อนะครับอาจจะมีแดดโผล่มาหน่อยเดียวแล้วก็หายไปแต่นะครับสัญลักษณ์ขึ้นในโทรศัพท์มือถือบอกว่าฝนตกแต่ไม่รู้มันไปตกอยู่ตรงไหนนะรัศมี10 กิโลเมตรเนี่ยมองรอบๆเนี่ยยังไม่เห็นเลย <laughs> ก็เอานะครับลุ้นกันไปนะฮะแต่ครับคนที่เรียกว่ายังกดเวลายังไม่ได้เนี่ยก็จะต้องไปลุ้นในรอบบ่ายแต่ถ้านะฮะถ้ารอบบ่ายฝนตกมานี่บันเทิงเลยนะจะบอกให้ทุกคน ถ้ามาในรอบบ่ายแล้วทีนี้มันไม่สามารถที่จะลง สนามให้มันครบตามเวลาได้เนี่ยเขาจะปัดนะครับมาเป็น ในช่วงเช้า แต่ถ้าเกิดว่ามันยังคงลงสนามกันได้หมดอยู่แต่ต่อให้ฝนตกยังไงก็ตามเนี่ยอันนี้ก็จะไม่มีผลอะไรนะครับก็จะเอาตามเวลานั้น แต่เวลาถ้าเขาจะปัดจริงๆก็คือโอเคยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยทัศนวิสัย ไม่ได้นะครับมันความปลอดภัยไม่ได้มันเสี่ยงเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็จะตัดจบไปเลยแล้วเขาก็จะเอาเวลาในรอบFP1 นะครับในช่วงเช้า ประมาณนั้นนะทุกคนตอนนั้นก็ไปลุ้นกันนะครับว่าในการตัดเกรดในรอบ PR นะฮะ1ชั่วโมงตรงในรอบบ่ายเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับถ้าฝนมาจริงๆนะฮะเอาวันนี้ใครเร็วที่สุดนะครับในรอบเช้ากลายเป็น Morbidelli ครับคันที่2มาร์ควินยาเลสขออนุญาตอ่านนะครับคงจำไม่ได้หมดนะฮะคันที่3เป็นฮอยมาตินคันที่4เป็นเปโดรคอสตาคันที่5เป็นโจอันซาโกคันที่6เป็นมาร์คมาเกสคันที่7เป็นมาโกเบเชกกี้คันที่8เป็นคันที่8เป็นเนบาซินีคันที่9เป็นลูก้ามารินีคันที่10เป็นดิจานาโตนิโอคันที่11นาคากามิคันที่12อเล็กซ์มาเกสคันที่13แบรดบินเดอร์คันที่14เปโกบัญญายาคันที่15ฟาบิโอควาตาโรคันที่16อเล็กรินส์คันที่17แจ็คมิลเลอร์คันที่18จอห์นเมียคันที่19อเลสเอสปาการโรคันที่20ลาอูเฟอร์นันเดสคันที่21ออกุสโตเฟอร์นันเดสและ22ปิดท้ายที่มิเกลโอริเวล่านะครับวันนี้เจ้าตัวนั้นพลาดล้ม high side ไปในโค้งที่4ฮะ เรียกว่าลอยละลิ้วตกลงกระแทกพื้นเหมือนจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับแต่จะรุนแรงแค่ไหนยังไงกันบ้างก่อน พอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ลงไปต้องไปเข้าศูนย์การแพทย์นะครับไปเช็คร่างกายเดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึงว่าจะเป็นไปยังไงรวมทั้งในรุ่นโมโตทรีก็คนที่ล้มแล้วก็เหมือนจะเจ็บไปอีกคนหนึ่งก็คือผู้นำคะแนนสะสมอยู่นะครับดาวิดอลอนโซนะฮะอาต้องมาลุ้นเอาใจ ช่วยเอาใจเชียร์กันหน่อยนะครับ2คนที่หายไซส์กันไปฮะทุกคนน้องก้องสมเกียรติจันทราวันนี้ก็ผลงานยอดเยี่ยมนะฮะก็คือลุ้นในหัวแถวตลอดเลยนะครับในทุกรันที่ลงสนามกันไป ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่ากล้องอาจจะได้มีโอกาสที่จะทำผลงานขยับเข้ามานะฮะหลังจากที่ผลงานอาจจะ drop ๆไปในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับอย่าลืมนะว่าสนามนี้ก้องเคยชนะเอาไว้นะครับในการแข่งขันครั้งแรกในปี 2022 ก็มาในฐานะของคนที่เคยชนะได้นั่นแหละนะครับก็เรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามาสู่ภูมิภาคนี้แล้วเนี่ยนักแข่งเอเชียอย่างเราเนี่ยก็จะได้เปรียบนักแข่งที่ส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปกันก็หวังว่านะครับมันจะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในการลงสนามในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับกล้องนะครับสำหรับ Moto2 Moto3 จะเหลือการฝึกซ้อมอยู่อีก2รอบนะครับยังไม่ตัดสินนะฮะแต่ส่วนของ MotoGP นั้นเขาจะไป ตัดสินกันแค่ในรอบบ่ายตรงนี้นะครับเราได้เห็นอะไรกันบ้างนะครับสั้นๆนะครับมาเร็วไปเร็วนิดนึงฝนก็กำลังจะมาที่บ้านผม <laughs> ก็นะฮะคนที่เรียกว่าหลุดเข้ามาใน10คันแรกเซอร์ไพรส์มากครับวันนี้ Honda ห้ามมา2คน2คันเลยนะครับทั้งยวนซาโก้นะครับช่วงหนึ่งก็กดมาในหัวแถวละก่อนจะร่วงลงไปในคันที่5ครับแล้วก็ลูก้ามารินีมาคันที่9ฮะ เราได้เห็นอะไรกันบ้างอีกเราได้เห็นอาพิเลียไปกองกันอยู่ท้ายแถวนู่นครับ มีแต่มาร์ควิญญาเลสคนเดียวนะครับที่กดเวลามาหัวแถว นอกนั้น3คนที่เหลือนู่นนะครับใน 4-5 คันท้ายๆหมดเลยฮะ เราได้เห็น Morbidelli กดเวลามาแบบนี้แต่อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับเขากดเวลาใน setting ยางที่เป็นยาง soft medium ครับ ในขณะที่คนอื่นประมาณ 90% เนี่ยจะเป็นยาง hard medium บางคนอาจจะบอกพี่ปุ้ยครับเข้าใจร้อนเอายาง hard ลงเหลือเกินไม่เห็น moment นี้บ่อยมากแล้วใช่ไหม ปกติเนี่ย ในช่วงแรกๆก็จะอุ่นเครื่องกันก็จะไม่อะไรมากมายหรอกส่วนมากจะเป็น medium soft เป็น soft soft เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ยาง hard โผล่มายังไง ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าอุณหภูมิสูงนะฮะแล้วก็แดดเปรี้ยงมากครับ เหมือนบ้านผมเลยฮะบ้านผมในช่วงเมื่อสักครู่เนี้ยผมคิดว่าอุณหภูมิที่ลอมบอกกับที่นี่เนี่ยคล้ายกันเลย ไม่ใช่หมายถึงว่าดินฟ้าอากาศเนี่ยนะ คือมันเปิดฉากมาตอนแรกเนี่ยนะครับ8โมง9โมง10โมงเนี่ยโอ้โหร้อนเลยฮะใครที่ได้ติดตามคลิปเรียวของผมใน Facebook เนี่ยน่าจะเห็นเลยนะฮะว่าแดดเปรี้ยงมากครับ แต่พอ 11โมงมาหน่อยๆนึงถึงจะถึงตอนนี้จนกำลังจะเที่ยงเลยนะครับเนี่ยปรากฏว่าเมฆนี่ปกคลุมหมดเลยนะฮะแล้วก็เริ่มมีบางจุดนะครับที่เหมือนครึ้มๆมาเหมือนฝนจะตกอ่ะมันเป็นไปซะแบบนี้นะฮะทุกคนดังนั้นนะครับช่วงที่เขาลงสนามเนี่ยเขาเอายาง hard มากดเพราะมันแดดเปรี้ยง แล้วทีนี้พอในรอบบ่ายอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าฝนมันจะมายังไงกันหรือเปล่าเนี่ยคงจะต้องลุ้นกันต่อไป เพราะว่าที่นี่ก็มีประวัติอยู่แล้วล่ะใช่ไหมฮะว่า ฝนมันก็บางทีมันจะมาตอนซ้อม แล้วตอนแข่งขันแห้งอะไรเงี้ยหรือบางที ตอนแห้งนะครับตอนซ้อมในแห้งแต่ตอนแข่งขันเปียก2 ปีเราจะได้เห็นในตรงนั้นกันนะครับเราได้เห็นอะไรอีกบ้างนะครับ moment นักแข่งระดับฟรานซิโกบัญญาย่าเนี่ยก็ยังคงซ้อมมายังไม่ดีนักนะฮะในที่นี่ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่ารออาจจะไม่อะไรมากมายหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบได้นะครับแผนเป็นยังไงมาร์ค มาร์เกซเคย กดเวลามาหัวแถวตลอดนะครับในช่วง 2-3 สนามมาเนี่ยนะครับ ช่วงนี้มาร์คเองก็เหมือนจะรอดูอะไรอยู่ไหมฮะไม่ได้ว่าเร่งรีบอะไรสักเท่าไหร่ เราได้เห็นยามาฮ่าที่เหมือนจะดีในตอนแรกฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับแต่เอาจริงๆก็นะครับเวลาร่วงไปคันที่ 15-16 รวมทั้งอาเร็กเรนส์ด้วยนะครับ รวมทั้งนะครับ เด็กถิ่น วันนี้ดูคติก็โผล่มาแหละมีเซอร์ไพรส์เดียวนะฮะเป็นเซอร์ไพรส์ของทาง Honda แหละ นะฮะถ้าตัดจอห์นเมียออกไปสักคนหนึ่ง ก็3คนที่โผล่มาใน top 11 ได้ครับนาคากามิมาคันที่ 11 นี่แหละฮะจะเป็นสัญญาณบวกของ Honda นะครับ Honda จะมาจะเข้าฝั่งแล้วหรือเปล่า จะไปตัดสินใจแค่การฝึกซ้อมใน FP1 แล้วจะไปฟันธงในแบบนั้นคงยังไม่ได้บอกตามตรงนะฮะของจริงจะต้องรอดูในรอบบ่ายถ้าดินฟ้าอากาศมันเป็นใจนะครับหรือต่อให้ไม่เป็นใจก็ตามเนี่ยยังไงเสียนะครับในรอบ PR 1 ชั่วโมงเต็มๆเนี่ยเราจะได้เห็นศักยภาพของรถแข่งของแต่ละค่ายแต่ละทีมแบบ 100% ฮะ ในรอบตรงนี้อาจจะยังครับอาจจะยังแล้วอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าอย่างนี้ฮะในประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องของดินฟ้าอากาศที่มันแตกต่างจากยุโรปมันร้อนก็จริงแต่มันร้อนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบร้อนแบบหายใจลำบากอะฮะ จะเปรียบเทียบยังไงดีล่ะเหมือนประมาณว่าคนอีสานอย่างเงี้ยเช่นผมเนี่ยไปอยู่เวลาไปอยู่ใต้อย่างเงี้ย มันก็ร้อนเหมือนกันอีสานบ้านผมว่าบางทีร้อนเกรียมกว่าใต้อีกนะแต่พอไปอยู่เสร็จปุ๊บ วันหนึ่ง2 วัน 3 วันปุ๊บเนี่ยมันเริ่มหายใจไม่ค่อยทั่วท้องสักเท่าไหร่คือเหมือนมันไม่ค่อยโล่งอะไรประมาณนั้นนะครับทั้งที่ความร้อนมันก็เท่ากันก็สูสีกันแหละแต่มันจะเป็นไปประมาณนั้นเราได้เห็นนักแข่งหลายๆคนเวลาถอดหมวกออกหน้าซีดเผือกเลยฮะ บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าคงจะต้องปรับเนื้อปรับตัวกันพอสมควรละเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการ วอร์มการยังไม่ได้แบบว่าค้นหาศักยภาพที่เป็นความเร็วโดยแท้จริงในรอบ FP1 ผมคิดว่าแบบนั้นฮะเป็นการปรับสภาพร่างกายปรับสภาพอุณหภูมินะครับที่จะต้องไปเจอนะฮะในสนามอุณหภูมิ เครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มันจะมาพัดโดนเข้าไปเนี่ยน่าจะเป็นตรงนั้นกันมากกว่านะครับเอาทุกคนย้ำนะครับว่าในรอบบ่าย2เนี่ยนะครับไป ติดตามการฝึกซ้อมรอบนี้สำคัญนะครับจะคัดเลือกเข้า Q2 10 คันนะในรอบ PR เนี่ยได้ที่ สโปทีวี 2 เท่านั้นนะครับแล้วก็ TNT Sport 2 ส่วนใครจะไปรับชมผ่านหน้าจอทีวีนะครับช่อง 36เนี่ยนะฮะ PPTV HD 36 ถ่ายแค่ในรอบการแข่งขันเท่านั้นนะฮะ ถ้าจะรับชมรอบซ้อมรอบอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่การแข่งขันเนี่ยต้อง PP ต้องสโปทีวี 2 แล้วก็ TNT Sport 2 ครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับว่าการ ฝึกซ้อมนะครับใครจะหลุดเข้าไปใน Q2 ใครจะร่วงไปใน Q1 เกิดเหตุการณ์อะไรยังไงกันขึ้นบ้างค่อยมาสรุปกันอีกทีวันนี้ลาไปก่อนเจอกับผมได้ใหม่สวัสดีครับ